ดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดร่วงลงกว่า ห้าร้อย จุดในวันอังคารที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากนายเจอโรม พาวเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดส่งสัญญาณปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแรงกว่าคาด เพื่อฉุดเงินเฟ้อให้ลดลงสู่ระดับเป้าหมายของเฟด โดยดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบหกจุดสี่หก จุด ร่วงลง ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเก้าแปด จุด หรือ หนึ่งจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สามพันเก้าร้อยแปดสิบหกจุดสามเจ็ด จุด ลดลง หกสิบสองจุดศูนย์ห้า จุด หรือ ลบ หนึ่งจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ดัชนี NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบจุดสามสาม จุด ร่วงลง หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดสี่ จุด หรือ ลบ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นายพาเวลได้แถลงนโยบายการเงินและภาวะเศรษฐกิจสหรัฐรอบครึ่งปี ต่อคณะกรรมาธิการการธนาคารประจำวุฒิสภาว่า แม้ว่าเงินเฟ้อเริ่มชะลอตัวลงหลังจากแตะจุดสูงสุดในปีที่แล้ว แต่กระบวนการที่ทำให้เงินเฟ้อลดลงสู่ระดับเป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ ยังคงเป็นหนทางอีกยาวไกลและไม่ราบรื่น และภารกิจในการต่อสู้เงินเฟ้อของเฟดยังคงไม่สิ้นสุด โดยเฟดจำเป็นที่จะต้องคุมเข้มนโยบายการเงินต่อไปอีกระยะหนึ่ง